เอา เกียร์บ่ออก โอ้ยตัวกันดอก เลขล็อกเลขล็อก เอารางวัลที่หนึ่งครับ
การนะคะได้ทำการเปิดตลับบรรจุลูกบอล เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถแสดงผลรางวัลได้แล้วค่ะ
โอ้ยมันหลอกดอก
รางวัลที่หนึ่ง
เอา
ที่สิบหกกรกฎาคม
ลุ้น
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
อะไรอ่ะ
สามหกเจ็ด สามสามหก
โอ้
สาม
ย
เจ็ด สามสามหกฟังอีกครั้งค่ะ
ซื้อแต่สามสาม คือบอกหกสามสาม
รางวัลที่หนึ่งประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เฮ้ย
เลขที่